สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ รวมทั้งเพื่อนๆ ทั้งผู้ที่ติดตามสนใจ ช่องยายป้าพาเพลินนะคะ วันนี้ถ่ายต้นมงต้นไม้ให้ดูค่ะ อ้าว ชัดไหมเนี่ย จะมาถ่ายลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ ทุกคน ตอนนี้กำลังออกลูก อีตอนออกดอกก็ออกดอกเต็มต้นเลยนะคะ ออกดอกเต็มต้นเลย แต่ดิฉันไม่ได้ถ่ายให้ดูค่ะ แล้วเผลอแป๊บเดียว ลูกนะคะ เริ่มโต เริ่มโตค่ะ เริ่มโตสวยงาม มีรังนกด้วยค่ะ มีรังนกด้วย อันนี้ลูกยังไม่สุก ยังไม่ออกแดง แดงเรื่อยๆนะคะ เต็มต้นเลยค่ะ เดี๋ยวจะถ่ายทั้งต้นให้ดู แต่ตอนนี้ก็ถ่ายแบบเน้นๆให้เพื่อนๆดูก่อนนะคะ เรียนก็ลืมไปค่ะ ตอนเช้าๆไม่ได้ถ่าย มัวแต่ตัดยงตัดหญ้ากันอยู่นะคะ ทีนี้ก็เลยจะมาถ่ายลงคลิปทำงานส่งพ่อใหญ่ YouTube <laughs> ทำงานให้ได้สักเรื่องหนึ่ง วันนี้ยังไม่ได้ลงอะไรเลยนะคะ ก็เนี่ยค่ะ อันนี้ก็คือต้นชมพู่นะคะ ชมพู่มันติดกันเลยค่ะ มีทั้งชมพู่ มีทั้งมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ ตรงนี้เต็มเลยนะคะ เดี๋ยวจะถ่ายมุมกว้างให้ดูนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่ และนี่คือข้างบนข้างบนนี้ก็คือ เดี๋ยวจะซูมนะคะ ข้างบนข้างบนนี้ก็คือต้นหม่อน ต้นหม่อน ต้นหม่อน ต้นมัลเบอรี่นะคะ ต้นหม่อน ต้นใหญ่ค่ะ ทางนู้นก็กิ่งใหญ่ แล้วก็ต้นคูน เบียดกันไปหมดเลยค่ะ ต้นหม่อนนี้ดิฉันเก็บกินทุกวันนะคะเพื่อนๆ เก็บสุกคาต้นเลยล่ะค่ะ นี่นะคะ ตรงนี้ใหญ่มากนะคะ ก็ชวนเพื่อนๆมาดูลูกหม่อนมั่ง ลูกอะไรอะ ม่วงหาวมะนาวโห่บ้างนะคะ นู่นค่ะ นู่นค่ะ ทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เต็มต้นเลยค่ะ เต็มต้นเลยนะคะ แล้วก็ข้างหลังตรงนู้นก็คือชมพู่นะคะ งั้นจะถ่ายยังไงคะเนี่ย ให้เพื่อนๆเห็นชัดๆ เดี๋ยวไม่ต้องซูมนะคะ เมื่อกี้เป็นภาพซูมนะคะ เต็มเลยค่ะ มุมกว้าง มุมกว้าง ถอยหลังมาด้านนี้ก็ต้นไม้เต็มหลังเลยนะคะ ถอยไม่ได้ ได้ไกลสุดแค่นี้ค่ะ ทุกคนค่ะ เห็นไหมคะ ข้างบนสุดนั่นคือชมพู่ ทีนี้เข้ามาดูใกล้ๆกันนะคะ ดูกันใกล้ๆต่อค่ะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราก็จะมาดูกิ่งนี้นะคะ กิ่งนี้โน้มต่ำลงมาเลยค่ะเพื่อนๆ กิ่งนี้โน้มต่ำลงมาใกล้มาก <sighs> ออกลูกแดงๆแล้วนะคะ ออกลูกแดงๆแล้วค่ะ ตรงนู้นก็มีลูกมันเบอรี่ เต็มเลยค่ะ สงสัยวันนี้จะต้องรดน้ำให้เขาสักหน่อยหนึ่งค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ ยังไงคะ ออกลูกแดงเลยค่ะ ลูกใหญ่มากนะคะ ลูกใหญ่มาก ดิฉันเคยเห็นเขาเก็บไปขายนะคะ กิโลละ40 60ค่ะ มะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ เห็นที่เขาขายตลาดนะคะ กิโลละ60 40เลย อันนี้ก็คือต้นของที่บ้านดิฉันเองค่ะ เมื่อตอนหน้าแล้งดิฉันก็ตัดกิ่งเขาไป เพราะว่ามันออกเต็มเลย หมายถึงว่ากิ่งก้านเขาอะนะคะ แต่พอตอนนี้เขาออกผลแล้วค่ะ ออกผล ให้เราได้ชื่นชมความตื่นตาตื่นใจ ท่านใดที่ชอบทานก็คงจะดูแบบน่าทานนะคะ ที่จะถ่ายยังไงคะเนี่ย เพราะว่ากิ่งนี้สุกมากที่สุดค่ะเพื่อนๆ กิ่งนี้เป็นกิ่งที่สุกมากที่สุดค่ะ กิ่งอื่นก็จะแบบว่าลูกยังไม่แดงมากเท่าไหร่ ก็จะขอบคุณทุกการรับชม ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะ ในการรับชม ส่งกำลังใจซึ่งกันและกันค่ะ ได้ยินเสียงรถไฟพอดีเลยนะ